SaleBike Rama2 ขออนุญาตจัดให้เอาใจสาวกสาย naked bike สี่สูบเรียงต่อเนื่องกันอีกสักหนึ่งคันนะครับ ที่ออกตัวเลยว่าเจ้าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอน
ร้าน SaleBike Rama2 จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือสองสภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม
ขอกราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านครับ เข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรากันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ยังคงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตต่อเนื่องจัดให้นะครับผมสำหรับสาวกสาย naked bike สี่สูบเรียงเสียงหวานจากค่าย Honda นะครับซึ่งวันนี้คันที่เราพาทุกท่านมาชมนะครับตัวรถสวยใสพร้อมใช้งานของแต่งมาจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้แล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ F ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับออกตัวไว้เลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ตัวรถนะครับจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมโฉมไฟหน้า แอล อี ดี ฝาเครื่องทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญครับของแต่งมาจัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท่อแต่งกันสะบัดแต่งตัวนี้มีมาให้ครบ พร้อมหล่อพร้อมรั่นกันได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆ มีอะไรเพิ่มเติมมาให้อีกและที่สำคัญนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนจะเร้าใจเฟียวฟ้าวกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านชอบใจหรือถูกใจนะครับคลิปการรีวิวของผมนะครับฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทุกการอัปเดตรถใหม่โปรโมชั่นราคาโดนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับกด subscribe นะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม ก่อนที่ผมนะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2 ของเราครับรถทุกคันที่เราเอามารีวิวให้ชมนะครับต้องขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด แอล อี ดี ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับในราคาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สี่พัน กับอีก หกสิบหก บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับชมและรับฟังนะครับในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเช่นเคยครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจชอบใจอยากได้ไว้ครอบครองนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเช่นเคยยินดีให้คำปรึกษายินดีรับสายนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถของเราคันนี้กันแบบจัดหนักและจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับมาดูที่เลขไมล์ของตัวรถกันนิดนึงขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับเจ้าคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลครับตัวนี้เครื่องยนต์จบๆนะครับระบบไฟติดครบรอบคันที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับกุญแจชิปแท้จากศูนย์ถึงสองดอก book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ครับไล่มาดูในส่วนของตัวชุดสีสันตัวรถของเจ้าคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับตัวรถคันนี้นะครับได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับสีสันตัวรถสวยใสนะครับเรื่องล้มชนหนักอุบัติเหตุเจ้าคันนี้ไม่มีมาแน่นอนสีเดิมโรงงานทุกจุดเลยทีเดียวนะครับผม
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดสีสันของตัวรถครับไล่มาดูที่ชุดล้อกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนตัวล้อเจ้าคันนี้นะครับตัวล้อทำสีมาเป็นสีทองตัวสีเกรดดีนะครับสวยๆใสๆนะครับไม่แตกไม่ลอกที่สำคัญนะครับนอกจากในส่วนตัวล้อทองหล่อๆแล้วเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับยางใหม่หน้าหลังนะครับตัวนี้ที่เรียกว่าเอาไปนะครับขี่ออกทริปลุยโค้งสาดโค้งกลับบ้านช่วงปีใหม่นี้กันได้เลยนะครับผมและนอกจากในส่วนตัวยางครับมาดูที่ส่วนของตัวจานดิสนิดนึงครับในส่วนของจานดิสนะครับทั้งสามใบหน้าหลังและจาน เอ บี เอส ตัวนี้นะครับสวยๆใสๆไม่สึกไม่เป็นสนิมครับระบบเบรก เอ บี เอส ตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์กันสุดๆเลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้ครับเดี๋ยวเราไล่กลับขึ้นมานะครับดูในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าคันนี้ให้มาคุ้มจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนนะครับเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกในส่วนตัวชิวด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งพร้อมขายืดชิวตรงรุ่นนะครับของโมโตซาร์ตัวชิวให้มานะครับเป็นสี smoke หล่อๆดุๆนะครับให้หน้ารถดูดุดันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นอกจากในส่วนตัวชุดชิลแล้วครับเจ้าคันนี้ครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวที่เป็นไฟเลี้ยวแต่งแบบ แอล อี ดี ครับตัวนี้ด้านหน้านะครับมาหล่อๆเข้ากับตัวชุดชิลและไฟหน้าหล่อลงตัวติดครบเลยทีเดียวนะครับผมถัดจากในส่วนตัวชุดด้านหน้าครับไล่มาดูที่ตัวชุดแฮนด์กันบ้างดีกว่าครับในส่วนตัวชุดแฮนด์ครับมาดูไฮไลท์อย่างแรกก่อนเลยครับในส่วนตัวชุดกันสะบัดเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับกันสะบัดแต่งของ Hyperpro นะครับและขายึดกันสะบัดของ อาร์ เอส วี Racing นะครับตัวนี้ให้มาตรงรุ่นครับตัวกันสะบัดปรับตั้งใช้งานได้ดีที่สำคัญนะครับไม่รั่วไม่ซึมด้วยนะครับนอกจากนี้ใกล้ๆกันในส่วนตัวกันสะบัดนะครับถัดมาในส่วนตัวชุดไฟบอกเกียร์ครับเจ้าคันนี้นะครับติดตั้งเข้ามาในส่วนของไฟบอกเกียร์ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Honda โดยเฉพาะซึ่งไฟบอกเกียร์ตัวนี้ทำงานสมบูรณ์บอกละเอียดครบถ้วนนะครับผมนอกจากในส่วนของตัวชุดกันสะบัดและไฟบอกเกียร์ไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้ให้มาเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับของ Racing Power ที่สามารถปรับตั้งได้ถึง หก ระดับ และที่สำคัญนะครับยังปรับขนาดในส่วนของตัวชุดก้านปรับสั้นปรับยาวได้ด้วยนะครับผมยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับในส่วนของแต่งชุดแฮนด์นะครับไล่มาดูครับที่กระจกปลายแฮนด์กันบ้างครับเจ้าคันนี้มาพร้อมกับกระจกปลายแฮนด์แต่งครับยึดแน่นแข็งแรงครับของ Racing Power เลนกระจกนะครับตัวนี้ตัดแสงมองเห็นชัดเจนไม่มีหลอกตานะครับผม
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดแฮนด์นะครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับซึ่งคันนี้ผมบอกได้เลยว่าให้มาจัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับเริ่มต้นอันดับแรกครับในส่วนของตัวชุดถังก่อนเลยครับในส่วนของอุปกรณ์ safety ตัวถังนะครับให้มาถึงสองจุดครับจุดแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดครอบถังกันรอยแบบ full นะครับตัวนี้เป็น pure carbon แท้ของ Magtech ให้มาตรงรุ่นนะครับตัวนี้ผ้าคาร์บอนสวยใสๆนะครับไม่แตกลายงาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่สองจะเป็นในส่วนของตัวชุดกันรอยและกันลื่นตัวถังด้านข้างแบบยางซิลิโคนแปะนะครับตัวนี้เรียกว่าให้มาเต็มๆสองจุดให้ตัวรถดูมีมิติและ save รอยได้เยอะเลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้ครับไล่ลงมาดูในส่วนตัวกันล้มตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับกันล้มที่ให้มานะครับเป็นกันล้มของ จี ที อาร์ Evo ครับตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โดยเฉพาะสังเกตในส่วนของตัวชุดหูเยื้องติดตั้งเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อป้องกันนะครับหูเครื่องหักเวลาที่เกิดอุบัติเหตุรถล้มรถสไลด์นะครับเรียกว่าชุดนี้ save ตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผมไล่มาที่ด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับยังอยู่ในส่วนของตัวโหมดอุปกรณ์ safety ครับเจ้าคันนี้ครับผมมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งงานมีเนียมตรงรุ่นนะครับขนาดใหญ่ครับเรียกว่าตัวนี้นะครับ save หม้อน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผม
SaleBike Rama สอง
ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ครับผมเดี๋ยวเรามาดู option เสริมที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความมันในการขับขี่และความสะดวกสบายในเวลาที่เราซิ่งด้วยนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดเกียร์ Quick Shifter ครับตัวนี้ให้มาตรงรุ่นนะครับสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ อีกเช่นกันครับ Quick Shifter ตัวนี้เข้าเตะง่ายๆเตะมันๆใช้งานได้สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งไล่มาที่ตัวด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับในส่วนตัวด้านหลังครับเจ้าคันนี้ครับผมมาในดูในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นกันนิดนึงเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งแบบแม่เหล็กที่สามารถพับและกางออกได้ตัวนี้นะครับแม่เหล็กดูดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม ถัดจากในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดกันไปไม่ได้แน่นอนสำหรับรถ Big Bike สี่สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี แบบนี้นะครับเป็นท่อเดิมก็คงจะกระไรอยู่เจ้าคันนี้ครับในส่วนตัวท่อครับให้มาเป็นท่อแต่งนะครับทรง Akrapovic Shorty ครับซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียงดีมากๆครับบิดมันๆสนั่นเร้าใจกันได้เลยนะครับผมโอเคครับก็ไล่ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับไปชมนะครับกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟและที่สำคัญไปฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับว่ามันจะลั่นเร้าใจขี่มันขนาดไหนนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะครับ ฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์และที่สำคัญมา test ระบบไฟนะครับ ของเจ้า Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราคันนี้กันเลย อันดับแรกครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจ test ในส่วนของตัวระบบไฟตัวรถกันก่อนนะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับ โอเคครับผมในส่วนของตัวระบบไฟครับ ไฟผ่าหมากติดครบนะครับผมไฟสูงนะครับ ติดเสียงแตรครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแตรเดิมนะครับ กันสะบัดไม่รั่วไม่ซึม ไฟบอกเกียร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ รถจอดในห้องแอร์เย็นๆจบๆเลยนะครับ เลขไมล์แท้นะครับคันนี้ วนดูรอบคันกันบ้างครับ ด้านหน้านะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ผมไฟผ่าหมากนะครับ ตัวนี้ให้มาครบๆสีสันสวยงาม รอบเดินเบาตัวรถนิ่งๆนะครับ ไม่มีสวิงนะครับ เครื่องนะครับผมไม่ดังไม่หอนนะครับ จบๆเลย ตัวท่อคันนี้เสียงเพราะมากๆครับ มาฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องครับจบๆนะครับ รอบเดินเบานิ่งๆท่อรั่นเร้าใจ ด้านหลังนะครับ ระบบไฟติดครบ ลืมแจ้งไปนะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะครับ แบบฝังมาในตัวด้วยนะครับ ท้ายสั้นนะครับ แม่เหล็กดูดดีครับ พับกลางออกได้เลย ตัวยางโซ่สเตอร์ใหม่หมดแล้วครับ คันนี้ได้ไปคุ้มๆ Quick Shifter นะครับ ตัวนี้ทำงานครบถ้วนปกตินะครับ
สวยๆ ใสๆ ครับคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแน่นอนครับ รับประกันให้เลย สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ off run นะครับทำงานดับปกติครับ โอเคนะครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราคันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของแต่งต่างๆ รวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับ และยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ